สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปเก็บฟักทองค่ะ ฟักทองยายปลูกไว้ในสวนกล้วยค่ะ วันนี้นะคะ ปลูกไว้นานแล้วค่ะ แต่วันนี้นึกได้ ยายจะไปหาลูกฟักทองนะคะ ช่วงที่เขาออกดอกนะคะ ลูกเขาเยอะแยะมากเลยค่ะ แต่วันนี้เราต้องไปหาลูก ของเขานะคะ ว่าจะมีลูกใหญ่หรือเปล่านะคะ ลูกใหญ่ลูกโตหรือเปล่านะคะ ตอนนั้นเนี่ยดอกมากๆเลยค่ะ ลูกอ่อนของเขานะคะ เราจะพาเดินไปเก็บนะคะทุกคน อันนี้ก็คือมะระขี้นกของยายนะคะ เป็นพุ่มสวย พุ่มใหญ่ด้วยค่ะ ถ้าอยากให้เขาพุ่มสวยพุ่มใหญ่นะคะ แตกยอดดีนะคะ เราต้องเด็ดยอดเขาเรื่อยๆนะคะ มันเด็ดยอดเขาค่ะ ทำค้างให้เขาด้วยนะคะ วันนี้ยายก็จะพาไปเดินล้อสวนกล้วยอีกนะคะ เพื่อที่เราจะไปหาลูกฟักทองค่ะ เมื่อวานเราก็ไปเก็บมะละกอที่โค่นล้มนะคะ แปลงของยายไว้สำหรับปลูกผักนะคะ ยายก็ดึงผักบุ้งมาค่ะ มา หมักไว้นะคะ เราก็จะผสมดินเทใส่ปลูกผักนะคะ ที่โคกหนองสวนของเราค่ะ น้ำพุของยายแดดไม่ออกเขาก็ไม่พุ่งนะคะ ช่วงนี้อากาศ ไม่แดดค่ะ ครึ้มๆมีเมฆเต็มเลยนะคะ ไปหาฟักทอง ฟักทองที่ปลูกไว้ในสวนกล้วยสวนมะละกอนะคะ อันนี้เมื่อวานยายได้มาถางเถาวัลย์วัชพืชออกนะคะ ออกจากต้นมันของเราค่ะ ถางได้เยอะแล้วนะคะ วันหลังเราก็จะมาถางตรงนี้ต่อนะคะ ตรงนี้ยายปลูกมันไว้ค่ะ มันเห็บมันพร้าวนะคะ ในสวนนี้ยุงเยอะมากเลยค่ะ หาฟักทองนะคะ ฟักทองปลูกไว้ผสมผสานในสวนกล้วย สวนมัน ถางก่อนค่ะ รกมากๆเลย อุ้ยเจอแล้ว เจอฟักทองแล้วค่ะ อุ้ย จนแห้งเลย จะกินได้ไหมเนี่ย เราไม่ได้มาเก็บเนาะ นึกว่าเขาจะไม่ติดลูกให้เรา โอ้โห จะกินได้หรือเปล่าแห้งเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปพาเมล็ดเขามาเพาะนะคะ หาอีกค่ะ หาอีก โอ้ยยุงกัด เจออีกแล้วลูกนึง โอ้ย อันนี้ก็ คั่วแห้งเหมือนกัน หาอีกค่ะเผื่อเจอ แต่ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะ อันนี้ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ที่เราเอามาปลูก เราก็นึกว่าต้นหญ้าเราปลูกไว้ สองกอเห็นกอเดียว ถางอีก อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือต้นฟักเขียว อันนี้ก็เอามาปลูกไว้แซมๆไว้ อ้าว เจออีกแล้วลูกหนึ่ง ฟักทอง เราไม่ได้มาดู3 ลูกแล้วนะคะ หาอีก ฟักทองเราก็ได้3 ลูกค่ะ ถึงเขาจะแก่แล้วก็ เอานะคะ เอาเมล็ดเข้าไปเพาะ ฟักทองเราค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้ยยุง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  ก่อนที่ยุงจะหามเรา ยุงเยอะยุงเยอะ ดูมะละกอเราอยู่ดีกินดีหรือเปล่าเรา มาเก็บเมื่อวานนี้ มันเหี่ยวหรือเปล่านะ แม่ดูหน่อย ยังไม่เหี่ยว ยังสดอยู่ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ได้อีก ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ